หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปก็มีพี่คนหนึ่งเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่เขาก็เคยปลูกต้นทุเรียนกับต้นกล้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เจอปัญหาเดียวกันเลยคือ กิ่งทุเรียนฝั่งที่ยื่นไปทางต้นกล้วยเนี่ยจะมีอาการใบเหลืองเหมือนกันนะครับ เหมือนกับของผมเลย โดยความคิดพี่เขาก็บอกว่า น่าจะเป็นจากรากของต้นทุเรียนนะครับ เขาก็จะโตมาแล้วก็มาชนกับรากของต้นกล้วย แล้วรากของต้นกล้วยเนี่ยเขาจะแน่นมากเลย แล้วเวลามีสารอาหารอะไร คือรากของต้นทุเรียนเนี่ยเขาก็จะสู้รากของต้นกล้วยไม่ได้ เลยทำให้ กิ่งฝั่งที่ยื่นไปทางด้านต้นกล้วยเนี่ย แสดงอาการใบเหลืองเหมือนกับขาดธาตุอาหารนะครับ หลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์ไป ผมก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าต้นทุเรียนจะติดโรคจากต้นกล้วย หรือว่าโดนต้นกล้วยแย่งธาตุอาหารไปนะครับ แต่ความคิดเห็นของเราตรงกันไปทางเดียวก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมาจากต้นกล้วย ดังนั้นผมก็ได้ทำการเริ่มขุดออกเลยนะครับ เริ่มขุดออกเลย ขุดออกได้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะได้ครึ่งสวนแล้ว ที่ผมได้ขุดออกเนี่ยก็เพราะว่า ของผมนะครับเป็นการยกร่องอยู่ แล้วก็ ร่องบางร่องเนี่ยมีการ ฝังทางน้ำนะครับ เวลาฝนตก ก็จะมีน้ำขัง โดยการขุดออกเนี่ยก็จะแก้ปัญหาได้ทั้งสองอย่างเลย คือได้ขุดระบบรากของต้นกล้วยออกไป แล้วก็ได้ ตัด ระหว่างร่องนะครับ ให้กลายเป็นการยกโคแทน ให้น้ำได้ไหลเข้าสะดวก แล้วก็เวลาตัดหญ้านะครับ ก็ รถก็จะเข้าได้รอบทิศทางเลยนะครับ จากที่เป็นการยกร่องก็คือรถก็จะวิ่งได้แนวเดียวนะครับ แนวยาว แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะใช้การตัดหญ้าเอา เวลาทำงานนะครับ เวลาเยอะทำเยอะๆมันก็ จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ผมจะพามาดูฝั่งที่ ได้ทำการขุดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ครับ จากที่เป็นร่องก็เปลี่ยนเป็นการยกโคให้หมดนะครับ โดยแก้ปัญหาได้พร้อมกันเลยทั้งสองอย่างเลย ปัญหาเรื่องน้ำขังแล้วก็ปัญหาเรื่องต้นกล้วยนะครับ ใครมีประสบการณ์แบบไหนหรือเคยเจอความผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมว่าการที่เรามาแชร์ประสบการณ์กันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ เพราะเวลาเราเจอปัญหาอะไรสักอย่าง ถ้าได้ช่วยกันคิดหลายๆคนเนี่ยได้รวบรวมประสบการณ์ที่ได้เจอมาของใครหลายๆคนก็จะทำให้เราวิเคราะห์ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด ช่องของผมก็มีอีกหลายคลิปเลยนะครับ ที่ผมได้แชร์ประสบการณ์ หรือความผิดพลาดที่ผมได้เจอไว้ ก่อนจะจากกันผมจะให้แนวความคิดไว้สักอย่างหนึ่งนะครับ ว่า คนเก่งเรียนรู้จากความผิดพลาด คนฉลาดกว่าเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ดังนั้นนะครับ ความผิดพลาดผมมีให้ดูเยอะเลย ลองมาดูกันนะครับ